ไลฟ์วันที่ 2 ครับวันนี้ก็อยู่กับการ Happy Birthday The RITZ Clinic เหมือนเดิมนะครับ
เท่าไหร่
แต่วันนี้วันเดียว
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่พูดก่อน
ฉันขอ 10 ล้านวันนี้ไปเกาหลีบินต่อ3 ทุ่มก็เลย
เขาจะไปเกาหลีเธอไปได้เลย เธอทิ้งรายการให้กับพวกฉัน
การเนี้ยไปเถอะ เขาไม่ได้อยู่ไทยเลยนะเห็นไหมล่ะเขาต้องไปดูงานต่างประเทศบ้างไปฮ่องกงไป
ไม่ต้องพูดแล้วพอแล้วเฮ้ยลดลงได้ไหมสักแบบ10
เกาหลีไป
นาทีอะไรเงี้ยพอ เธอ เอาอย่าง1 2 3คุณซับ
มา
มาวันที่2แล้วเจอกันเหมือนเดิม
วันที่สองเสร็จแล้ว
ชุดเดิมปะเนี่ย
ไม่ชุดเดิมชุดใหม
ไม่ชุดเดิมใช่ไหม่
คุมโทนไม่โป๊ะ
ไม่โป๊นะ
รอแขกไว้บ้าบอ
รอ ไลฟ์วันที่2ครับวันนี้ก็อยู่กับการ Happy Birthday The RITZ Clinic เหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีแขกรับเชิญ
ไม่ใช่วันที่สองวันสุดท้าย
วันสุดท้ายแล้วจ้ะแต่หมายความว่านี่มาไลฟ์2วันไงจริงๆเราจัด3วันแต่นี่มาไลฟ์2วัน
อ่ะ
ซึ่งวันนี้ก็จะสลวนมากเพราะว่าจะมีทั้งเจนนิสแล้วก็นนท์อินทนนท์มา
นนท์อินทนนท์ใช่ซึ่งยังไม่มา
ซึ่งยังไม่มาจ้ะ
รอแต่งตัวรอ
ใช่เอาไปทำไมไม่แล้วก็ไม่ถือแล้วก็ไม่ติดแล้วก็วางไว้อ่ะแล้วเมื่อกี้ก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
อุ้ย <laughs> เก็บของไง
อ๋อเหรอหลังเสร็จอ่ะนี่ต้องไปขึ้นเครื่องต่อเลยนะ ก็คือ
โห ไปส่งปะ
ใช่ สำราญมากฮะ
บอกนี้ไปส่งปะบอกนี้ส่งขึ้นรถบอกนี้ไปส่งปะ
บอกงี้ ไปปะอยากไปเที่ยวสุวรรณภูมิปะ เอาเหรอไม่ต้องไปก็ได้เนาะ
ไป
นั่นแหละนี่ก็ต้องเสร็จปุ๊บเนี้ยจะเลทไม่ได้แล้วก็ ทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มใช่ไหมเวลาไลฟ์เราแล้วนี่ก็จะต้องขึ้นมาอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะไปเลยสุวรรณภูมิพร้อมบินจ้ะใช่อย่างฉิวเฉียดจ้ะทำงานทุกวินาทีจ้ะจนวินาทีสุดท้าย
โอเคเดี๋ยวเจออินทนนท์ <laughs> เจอกันสิเธอจะเล่าตรงนี้จน
โอเคจ้ะ
จบบล็อกไม่ได้
ได้จ้ะโอเคตัดจ้ะไปจ้ะไปจ้ะ
ไม่ได้ รวมกับเมื่อวานอีก
ช็อตมากน้อยเลย
จริงเหรอน้อยไปเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปยืนที่นู่นจบก็ได้อะ แขกเขาไม่พอใจ
พิธีกรเขาให้คิวแค่นี้
เขาให้กินแค่นี้จบแล้วเราไม่จ่ายค่าตัวเราพูดไม่ได้
ไม่เพิ่งใช้คนแรกเลยนี่ อันนี้หยิบมาตัว test สวย
ไม่ไหมล่ะ
เออติดไปด้วยเลยไหม
เฮ้ยเจแต่งเต็มเกินอีเจไปงานเจ้าสาววะเนี่ยวันนี้หรือไง
อุ้ยค่ะเดี๋ยวปล่อยผมเลยมันดูเรียบร้อย
สวยมาก
ฟังนะ
ตัดออกไปด้วยนะ
ฟังนะเมื่อวานน
ที่เขาดูดอ่ะ
ไหนลิฟอ่ะ
ภัสได้10 ล้านนะฟังนะ
ใครนะ
อุ้ย
เมื่อวานนภัสได้10 ล้านนะ
วันนี้ร้านเดียวก็พอป่ะ
เราคู่อ่ะ
เออ
อะไรเยอะแยะ
เราคู่เราก็ต้องได้มากกว่านั้นนะ
ไม่ถามว่าเงินเอาเก็บไว้ที่ไหนก่อน
พูดให้ฟังเฉยๆ
โอ้
เงินนะเขา
โคตรกดดันเลยอะ
จริงเขาจะเก็บ
พูดให้ฟังเฉยๆ
เบอร์เอาไง
ไว้ที่ ก็อย่ายอม
วันนี้นะครับเรามาเป็นเกส
เกสของ
ให้กับไลฟ์สดของ
The RITZ Clinic ค่ะ
ครั้งที่
15
อุ้ย ใช่หรอ
ครั้งแรก
เขาจะเข้า
ครั้งแรกแต่ครบรอบ
5 ปี5 ขวบ
เข้า
คือเขาอ่ะ 4 ปีเมื่อวันที่22
สู่ปีที่
อ๋อแล้วตอนนี้
พฤษภาตอนนี้กำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ 5
ก้าวเข้าสู่ปีที่5เหมือนสมมติว่าเราอะเล่นละครหรือเล่นซีรีส์หรือเล่นหนังอะก้าวเข้าสู่100 ล้านคือยังไม่เข้าไง
ยังไม่เข้าอีกนิดนึงละ
ก้าว ก้าวเข้าสู่
ปีที่5นะคะ
แล้วก็จะมีปีที่6ที่7ที่8ที่9ที่10
ถูกนี่แปลงพันจริงจริงไหมเนี่ย
แปลงแล้ว
ว่ายังไงนะ
ดังมากพวกเธอ
ไม่พูดละ
นี่มันคือออฟฟิศนะเนี่ย
โหเราจะกำลังจะขายให้ได้100 ล้านเมื่อวาน10 ล้านวันนี้จะ100
ยังไม่ถึงเลย
ขอปากเลยดิ
เก็บปาก
ยังไม่ถึง 10
เนี่ย
เก็บปากทองคำไว้กับพวกเรา
ขอลิปหน่อยลิป
ฮะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนนะ
แต่พาแล้วจืดไอ้จืดว่ะจืด
ว้าวุ่นมากคุณเขามาขาย
เธอแป๊บนึงนะ
เผ็ดนะมันเผ็ด
ลิปสติกเขา
ไลฟ์ใครขายลิปสติก
เผ็ดคืออะไร
มาขายลิปสติกตอนเนี้ย
ลิป preliminary
เฮ้ยสวยมาก
ฮะ
ลิปสวยมาก
ลิป preliminary
ลิปหมาล่า
เฮ้ย
ชื่ออะไร
ลิปสวยมาก
ปากใหญ่เลยเหมือนอันนี้เขาเรียกว่า
ลิปหม่าล่าเหรอ
เหมือนฉีดฟิลเลอร์มาเลยอ่ะ
พี นี่
เฮ้ย
ถูกมากเก่งมากอันนี้คือสมมุติว่าบอกแล้วเวลาเราก่อนมาฉีดหน้าคุณหมอ
ฮะ มันจะเจอวันนี้เหรอ
อาทาสิ
เร็วๆจะหายไปไหนเดี๋ยวมันโป๊ะ
อะไรอ๋อ
คือสมมุติว่าซ้อมฉีดฟิลเลอร์ทุกคนทาลิปหมาล่าตัวนี้เอ้ยอย่าแย่งพูดได้ไหม
ฉีดแล้วมันเป็นไง ไม่ได้อยากพูดคือลิปหมาล่าจริงๆเหรอเนี่ย
ลิปหมาล่าจริงๆทาแล้วเผ็ดแล้วคือ
ฉีดแล้วเหมือน burn เหมือนออกมาเหมือนหมาล่า
ไม่นนทา
อันนี้คือซ้อมฉีดฟิลเลอร์มึง
ไง เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยโคตรสวยเลยอ่ะลิปอ่ะ
ทานอกทานอกทาปากนอก
ชื่อยี่ห้ออะไรอ่ะ
อุ้ยเผ็ดเลยอ่ะ
ตั้งชื่อว่าลิปหมาล่าเผ็ดมาก
ข้างบนด้วยดิ
ชื่อลิปหมาล่าอ๋อเผ็ดด้วย
ลองไหมอ่ะ
ลิปใหม่กำลังจะออก
คุณลิปมันเผ็ดอ่ะ
ใช่เผ็ด
อุ้ยเผ็ดมาก
คุณลิปใช้ไม่ได้เพราะ
ไม่ใช้แล้วจ้ะฉันไม่ใช้แล้วจ้ะเผ็ด
เผ็ดเผ็ด
แต่มันเป็นนวัตกรรมจึ้งใจฉีดปุ๊บเหมือนซ้อมฉีดฟิลเลอร์ทุกคน
อ๋อมันจะไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนเผ็ดนะมันจะรู้สึกว่ามันจะแบบมีความแบบ
เย็นๆช้าๆแล้ว
รู้สึกชาๆแล้วตอนนะ
มึงท่านผู้ชมในไลฟ์แบบ
อย่างงี้แล้วนะเอาอย่างงี้เลย่
ตั้งชื อว่าลิปติ่งบวม
เฮ้ยลิกโอท็อก
ลิโบท็อก
ลิกยุโอท็อกยุ
ดูปากจึ้งปะ
อุ้ยปากจึ้งมากเหมือนฉีดฟิลเลอร์มา
เธอโทษนะวันนี้พวกเธอมาทำงานฉันหรือมาทำงานเธอนะ
วันเนี้ย
ฉันงงเหมือนกัน
ไม่ใช่งานฉันด้วยเนี้ย
ฉันป้ายย
เธอ
าบอก
รับสองจ็อบเหรอวันนี้
นี่ฮาปารี
ฮะ
เอางานลูกค้าเข้ามาเลยจบ
ปนกันไปหมดเลย ฉันบินต่อ3 ทุ่ม
ไปไหน
ไปเกาหลีบินต่อ3
เขาจะไปเกาหลี
ทุ่มก็เลย
เธอไปได้เลยเธอทิ้งรายการให้กับพวกฉัน
ให้รายการเนี้ยไปเถอะ
แต่ตอนเนี้ย
ใครต้องการ
ไม่ต้อง
เราลงทางด้านนี้ไปห้องประชุมเพราะว่า
ได้อ่ะปา
หม่าล่าปาก burn เลย
เราเข้า
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดมันเผ็ดมากเลยนะ
ก่อนเลยไหม
มึงใครทำลิปหม่าล่า
อันนี้
กูไม่แดกเผ็ดใครแดกเผ็ดได้ ก็ไปแดกหม่าล่าก็ได้ปะจะไปลิปทำไมเนาะ
มีแค่ของพี่ฤทธิ์คนเดียวที่เหลือชั้นอื่นมีของคนอื่นด้วย
เข้าใจปะ แต่ดีมากลิปหม่าล่าดีมาก ใช้แล้วรู้สึกว่าแบบว่าปากเจอโดยเหมือนไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์ไม่ต้องเจ็บตัวแต่ว่าก็ทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันงงมากเป็นการตลาดแต่ว่าเลือดจริงดูปากดิ
อันนี้วางของ
อันนี้เช็ดออกไปเยอะแล้วนะยังแสบอยู่เลย นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ
แป๊บนึงฉันน่ะ
อะไร อะไร
tie-in คลินิกฉันว่าวันเกิด
ไม่ใช่
แต่พวกเธอขายลิปสติกกันฉ่ำเลยตอนเนี้ยไม่มีแล้ววันเกิดคลินิกฉันเนี่ยไม่มีแล้ว
มังกรมาจากไหนอะ ไม่ใช่ของฉันด้วย
ไม่ของเธอด้วย
ฟังนะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือจะเป็นลิปสติกหมาล่าหมาใจ นั้นไม่มีของกู เลย
ของเรามีอะไร
ด้วยซ้ำ
ของเรามีอะไรดาริ่ง
งานลูกค้าที่ถ่ายไปแล้วด้วยซ้ำ
เออ
คุณแม่แต่ว่าเรามาด้วยความเต็มใจเพราะว่าที่นี่เขาทำดีจริงๆนะครับนวัตกรรมเครื่องเขาก็คือใหม่มาเครื่องคือใหม่
เออ เออ เธออวยเลยเหรอ
อื่นอยู่แล้วไม่ได้อวยเรื่องจริง
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
เพราะแบบพอสมมติว่าเปิดมาปึ้งคือคนนี้เขามีก่อนเลยนะ
อ่า
เออเห็นไหมล่ะเขาไม่ได้อยู่ไทยเลยนะเห็นไหมล่ะเขาต้องไปดูงานต่างประเทศบ้างไปฮ่องกงไป
ยังไงเออ เออ ไม่ต้องพูดแล้วพอแล้ว
เกาหลีไปญี่ปุ่นไปไหนตอนไหนคือไม่เคยเลยคือเข้าคลินิกไม่เคยเจอ
เออ เออพอแล้วพอแล้วไม่ต้องโฆษณาแล้ว
เลย ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของยังไงก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่เคยเจอในคลินิกเลย
เออ เธอ โทษนะ ไม่ต้องโฆษณาแล้ว
ก็จะเป็นหมอ แต่
พอแล้วลูกค้าฉันเยอะแล้ว
ไม่แต่เธอเก่งมาก
ลูกค้าฉันรู้สึกเยอะแล้วเออ
ไม่เก่งมากมีหลายสาขาเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูงานต่างประเทศเปิดหูเปิดตาเปิดโลกเปิดได้เห็นว่าเออเขาทำอะไรกันไปบ้างแล้วออกไปละ
อ่าโอเค อ่า เออแต่ว่าเข้ามาคลินิกแล้ว
ก็ไม่เจอ เลยนะครับไม่รู้ชื่อแต่คลินิกเปลี่ยนชื่ออื่นดีกว่า The อื่นๆคลินิก something ไป
โอเคพอแล้วลูกค้าฉันเยอะพอแล้วใช่ไม่ต้องโฆษณาแล้วพอแล้วอืมนะเออ
แต่ดีแต่ดีแต่ดี ดีดีดี ดีดี ดี
ใช่โอเค
ดีเห็นไหมล่ะ
อืม
พาด้าเข้ามาได้เลยนะครับนี่
ใช่ไม่ต้องพอแล้ว
นะ แต่ดีมากจริง
เออ ขายทุกอย่างยกเว้นของตัว
ตัวเองไม่เคยมีเลยด้วยซ้ำ
อ่า
นะครับแต่ว่า The Ritz Clinic ไม่เจอลิสเลย
เออ
นะครับ #The Ritz ไม่เจอลิส
เธอพอแล้ว เธอพอแล้ว
#The Ritz ไม่เจอลิส
เธอพอแล้ว วันนี้เราจะมาจอยกันในไลฟ์แล้วก็ฉันน่ะไม่ได้คาดหวังยอดขายหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ ฟังนะฟังนะแป๊บนึงฟังนะ
ฮะ
ก่อน
ไม่ได้คาดหวังยอดขายก่อนที่ MhorRitz จะเข้ามา
เมื่อวานเราทำไป10
เมื่อวาน10 ล้าน
ล้าน
ไม่ถึง
ไม่กดดันเลย
บ้าเหรอ
เฮ้ยแสดงว่าเธอบอกว่าเขาพูดโกหกเหรอ
เขาพูดโกหกไม่จริงเออแต่วัน
เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
นี้ วันเดียว
เท่าไหร่พูดก่อน
ฉันขอ10 ล้านวันนี้
ไม่บอกอีกแล้วนะ ไม่ฟังแล้ว
ขอ 10 ล้านไม่ได้กดดันจริงปะเนี่ย
วันนี้ขอ10 ล้านพูดจริงๆวันนี้ขอ10ล้าน
หรอแล้วฉันส่งกันได้อะไร
ใช่ ไม่ได้อะไรก็คือได้ความน่ารัก
อ้าว แล้วทำทำไมอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
อ๋องานอ๋อเป็น
เออ
feel งานไหลซุด
เออ
ขอบคุณนะ
อะไรซะเออเดินไปด้วยเดินไปด้วยนะวันนี้ขอนะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ โอเคแล้วสนุกมากสนุกมากจริง
ขอนะเธอ
อุ้ยองค์พ่อสวยมากเลยน้องบนอ่ะ
สาธุ
เธอมีห้ององค์พ่อก็มีคนนี้ สวัสดีครับต่อฝากกัน
อืม อ่า มาบีฟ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 เอยบีฟใจ
ฝากสายฝากสาย เออบีบมาเลย
นี่นางนุกกี้มาแล้วเนี่ยนี่เราเอาหมอมาทำไมนะวันนี้
แล้วเขาก็ถ่ายรูปกลับมา
เร็วเร็ว เออ เออเร็วๆจะเข้าไลฟ์แล้วมา5นาทีเริ่ม 1 2 3เฮ้ยลดลงได้ไหมสักแบบ10นาทีอะไรเงี้ยพอ
เอาพูดเลยเร็วเลย
เธอ
อะไรก็บีบไปสิ
มาบางบีบงานเร็วๆอันนี้หมอไม่ใช่บาร์โฮส
ก็บีบงานก็บีบไปก็ฟังอยู่
เออ
หมอมานั่ง
โอ้ย
เรา เราจะขายของกันประมาณ 15 นาที
เธอจะเข้าไลฟ์อีก5นาทีจะเข้าแล้วเนี่ยเออ
เออฟังอยู่ฟังอยู่
คุณเจนิสกับคุณอินทนนท์จะเข้าเชิญคุณสองเข้า
มึงฟัง
เออฟังก็หูฟังไง
เออ
เชิญคุณเจนิสกับคุณอินทนนท์เข้าก็จะเป็นการพูดคุยตอบคำถามว่าเหมือนแบบว่าเออเป็นยังไงบ้างมาใช้บริการที่ The RITZ CLINIC เข้าสู่ปีที่5แล้วเป็นยังไง เสร็จปุ๊บเราก็จะ ประมาณนี้
โอเคอ่ะเริ่ม
ค่ะ
เริ่มยัง
ใช่
ไป
แต่ว่าขายวันนี้บีบแล้วเนาะว่าขายน้อยลงเนาะวันนี้ขายให้น้อยลง
อ๋อคือต้องให้พิธีกรพูด15 นาทีก่อน
ใช่
ใช่
อยากทำงานมากงานจ้างยังไม่ดีดดิ้นเท่านี้
เธอนุกกี้เธอซื้ออะไรมาฝากใครเธอบอกสิ
อยากเจอเพื่อนอ่ะ
เธอเขาซื้อเค้กมาฝากหมอซื้อ เขาบอกว่าเธอมาเขาซื้อมาฝากเลยเนี่ย
ให้คุณอินทนนท์ซึ่งเป็นที่รักอุ้ยเขียนยาวมาก
เขาไม่เขียนอะไรเลยค่ะคิดเอาเองเนาะ
เฮ้ยเค้กหน้าแตง
จะกินด้วยได้ไหม
กินได้ เอาเลยช็อตว่ะ
ขอบคุณครับอ้าวแล้วไหนช็อกโกแลตเย็นน่ะ
ช็อตว่ะ
ช็อกโกแลตอ่ะ ก็อันนี้เป็นขั้นตอนการทำงานของเรานะหนึ่งก็คือต้อง brief ก่อนที่จะเริ่มไลฟ์แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เขา start live ไปแล้วก็คือ เป็นทางพิธีกรไป on air ก่อนนะครับแบบบอกเกริ่นกติกาว่าจะเจอกับอะไรโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จปุ๊บอีกประมาณ15 นาทีพวกเราทั้ง3คนก็จะเข้าไปแล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมีหมอนุกนะจาก The RITZ CLINIC ของเรามาด้วยมารยาทดีนะ อะไรนะเหมือนเหรออันนี้คือให้หมอนุกมา cover เป็นหมอฤทธิ์ลูกค้าทักผิดเยอะมากเวลาใส่แมสว่าเนี่ยหมอฤทธิ์เนี่ยเข้าพระรามสองแบบว่าเจอหมอฤทธิ์ประจำเลยอ๋อไม่ใช่ฉันจ้ะ นี่จ้ะ <laughs> cover จ้ะ cover ใช่ใส่แมสแล้วเหมือนเลยใช่เป็นร่างทรง ใช่นั่นแหละแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ไลฟ์จนเสร็จปุ๊บก็นี่ก็จะอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็บิน แล้วก็จบวันจ้ะเธอเราอะมาคืนกำไร ถามว่ายอดอะมันต้องได้ไหมมันก็ต้องได้เธอแต่ว่ายอดที่ได้อะสัดส่วนกำไรมันน้อย มันคือใครซื้อทันก็ยินดีด้วยใครที่ซื้อไม่ทันก็นะก็ไม่เป็นไร <laughs> ซื้อราคาปกติก็ดี เพราะวันนี้มันเป็นน่ารักมันเป็นน่ารักคืนกำไรต่อกันใครเห็นก็ถือว่าเหมือนเจอสิ่งดีๆโชคดีอะไรอย่างเงี้ยThe RITZ CLINIC คืนกำไรให้อะไรเงี้ยใช่
สวัสดีครับ เจจะนั่งพื้นไม่ใช่หรอ ตื่นเต้นมากเลยเนาะปกติไม่ค่อยได้ Live สดอะไรอย่างเงี้ยครับยัน มาแล้วรู้สึกว่าเหมือนได้มาพักผ่อน ที่เป็นพวกไตเปปทงเปปไทด์ที่มันมาจากปลาไม่ใช่มีอันหนึ่งนี่อะไร
คอหอย
คออะไรคออะไร คออะไรคออะไร สายคออะไร อะไรนี่อะไรบ๊ายบายอะไรอะไรชื่อมึงชื่ออะไรชื่อมึงชื่ออะไร โอ้ย ที่นี่ที่ไหน
เดลิสคลินิก
เนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไร
ไขมัน
ทำ
เอาออกแฟตส่วนเกิน
ที่เขาช็อตทำให้แบบเอาความเย็นมาทำไม ความเย็นมาเอาออกไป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 
โอ๊ยข้ามมายัง
เขาชอบใช้คำว่าต่อจากใจแบบอุ้ยมันรู้สึกว่าตื้อใจมาก
จึง อะไร
พิโคช่วย ช่วยอะไรแบบ
รูขุมขนรูขุมขนรอยแดง
ไม่ที่มันรู้สึกว่าอีกอันหนึ่ง หนัก
เอาสการอยแผลเป็น
ไม่มีอีก นี่ขุดอะไรขุดอะไร
ขุดดิน
ขุดอะไรแล้วมันเป็นอะไรข้างเป็นอะไร
เก่งขุดน้ำขุดบ่อ
ตอนนี้นะคะไม่ต้องแคปหน้าจอใดๆค่ะพิมพ์ตามหน้าจอนี่แหละนะคะว่าอยาก CF อะไรนะคะ
ไม่
มาถาม
น้องเหมือนเพิ่งทำงานในวงการนะคะเนี่ยคนเนี้ย
คุณหมออยู่ทีมแพทย์ของเรา
เอาจริงป่ะเวลาฉันพูดเลยนะทุกคนที่ติดตาม The Ritz นะจะบอกว่าคุณหมอที่ The Ritz คือหล่อทุกคน น็อตนุกนนท์ อ๋อสามคนเลย
เอาเพลงมาสิเพลงเอา Happy birthday to you เย้ ขอบคุณครับ1 2 3เธอเอาติดเธอเลยฉันเสียงดังจัง
ก็รู้สึกว่า
ยังไม่อยากลงไลฟ์เลยอ่ะ
สนุกมากเลยอะอยากไลฟ์อีกอยากให้มีทุกวันเลยอะเดี๋ยว
อยากให้ท่านผู้ชมได้โค้ด
ไม่จำเป็นต้องมีคุณฤทธิ์ก็ได้ฉันไลฟ์กับเจนนิดเอง
ถูก
เดี๋ยวจะแจกเดี๋ยวเอาโค้ดให้เลย
ฉันขอมาด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันดูแลให้รับรองเลยว่า สองคนนี้มือหงิกแน่ ยิงอยู่นั่นยิงอยู่อย่างนั้น
เออ
แต่ต้องดีใจกับทุกคนที่วันนี้ได้ไป
ส่วนลดไป
ได้ส่วนลดไป
เธออวยพร The RITZ Clinic แบบเป็นทางการหน่อยเร็วสุดท้ายแล้วจะปิด
ทางการเหรอ
ใช่
ไม่ถนัดเอาเลย
ไม่ถนัดยิ่งกว่า
อธิบายให้หน่อยไอ้ที่อะไรนะอวยพรให้หน่อย
ทางการ
5 ปีแล้วเนี่ย The RITZ Clinic ของเราเนี่ย
ค่ะก็ ก่อนอื่นเลยจริง ๆ แล้ว
บอกแล้วถ้าบอกว่าทางการไม่ได้
เออ
feel น้องอวยพร
อันนี้กล้อง vlog กล้อง vlog ไม่ต้องทางการมากอ่ะ
ก็ดีใจกับพี่ฤทธิ์มากๆนะคะ เพราะว่าแบบว่าอยู่ตั้งแต่ตอนที่พี่ฤทธิ์ยังไม่เปิดคลินิก แล้วก็จนวันนี้มีแบบหลายสาขา ก็รู้สึกแบบภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบคุณพี่เก่งมากเป็นไอดอลของหนูเลย เป็นคุณครูพี่ฤทธิ์ในแบบหลายๆด้านใช่ก็จะเดินตามรอยพี่นะคะว่าหนูเห็นพี่เป็นไอดอลแล้วก็อยากให้ The RITZ Clinic เนี่ยแบบมีแบบ100 สาขาเลยทั่วประเทศไทยนะคะ ใช่
เขาอวยพรโอ้โหนี่ก็โอ้โหพูดดี action อยู่นั่น
ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือก็คืออัปเดตตลอดนะคะ ก็อยากให้แบบท่านผู้ชมหลาย ๆ คนได้มีโอกาสนะคะ ได้เข้าใช้บริการของ The RITZ Clinic นะคะ ลองเปิดใจสักนิดนึง
ขอบคุณมาก
จะรู้ว่าแบบความพรีเมียมเนี่ยอยู่ตรงนี้กับราคาแค่นิดเดียว
ใช่สุดยอด เย
ขอบคุณค่ะ
ก็ยินดีด้วยค่ะ
้
ขอบคุณค่ะ
และลาไปก่อนกับ Vlog Week นะครับ
เธอ เธอ
ฉันด้วยเหรอ
อวยพรด้วยใช่
เธอพูดด้วย
ฉันอวยพรไปแล้วนะ
เออ
ก็
เอาอี
ก็แบบ
อีก
มันคนละกล้อง
ที่เจนพูดเลยครับก็รู้สึกว่า
ฮะ
ไม่ copy paste เลย
เธอคิดนิดนึง
ไม่แค่รู้สึกว่าฉันประสบฉันดีใจที่เธอมีวันนี้เธอประสบความสำเร็จในสิ่งที่เธอตั้งใจเพราะพี่ลีจะเป็นคนตั้งใจมากๆอย่างที่เคยบอกไปแล้วก็เป็นคนที่คุยโทรศัพท์ตลอดเวลาเหมือนไม่ได้มีชีวิตส่วนตัวเหมือนไม่ได้นอนเหมือนเป็นผีแวมไพร์อะครับก็รู้สึกว่าอยากให้พี่ฤทธิ์พักผ่อนบ้าง
อืม เอออ๋ออันนี้เป็นห่วงเนาะอ่า
ดูแลตัวเองบ้างแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะให้มาพบเจอน้องๆบ้างได้มากินคงกินข้าวกัน
ไม่จ้ะเธอไม่ว่างจ้ะฉันเวลาฉันชวนเธอเธอไม่ว่าง
ฉันพูดอยู่
อ๋อ
ฉันอวยพรเธออย่าพูดดิ
<laughs> เออ
ก็ขอให้ The RITZ Clinic มี1,000 สาขา
ฮะ
ยิ่งกว่าขอให้ไปถึงนู่นเลยต่างประเทศออกเป็น The RITZ Worldwide
ไปดาวอังคารดาวพฤหัส
เพราะว่าความตั้งใจของเธอเธอก็อยากให้ทุกคนมาใช้บริการเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยต่างชาติทุกคนมาใช้บริการที่
เออ ใช่
The RITZ Clinic กันได้เลย
โอ้สาธุเลยจ้ะเออโอ้ย
นะครับเห็นไหมล่ะ
international เวอร์
International
เออแต่วันนี้ฉันต้องไป
แล้วก็จ้างอินทนนท์กับเจนนี่เป็น present
เออ
ไม่จ้างหรอกพูดไปแล้ว
จริง
ไม่เป็นพรีเซนเตอร์ได้แต่ว่าไม่มีค่าตัว
ไม่มีค่าตัวฟรี
งานตบไหล่
เอ้ยลบออกนะครับ เข้าตรงนี้เลยว่าขอบคุณพี่ฤทธิ์มากนะครับวันนี้มีความสุขมากๆนะคร
เอั
บ
ออ่ะเธอฉันไปบินต่อ international แล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปเกาหลีแล้ว
จะไปเกาหลี
อะไร
เออ
จะไป
ใครปิด vlog เธอปิด vlog หน่อยสิ
ฉันปิดนี่ปิดแล้วนี่จบแล้วเนี่ย Happy
Happy birthday to you Happy จบ